Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day.
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ป้าอ้นจะพาทุกคนปั่นจักรยานตามล่าหาดอกแคฝรั่งด้วยกันค่ะ จะเรียกว่าปั่นหรือจูงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ บางต้นออกดอกแล้วนะคะ บางต้นยังตูมๆอยู่ค่ะทุกคน ก็ต้องมาลุ้นด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ ว่าวันนี้ป้าอ้นจะเก็บได้เยอะแค่ไหนเนาะ ทุกคนดูต้นนี้ค่ะ พอเอื้อมถึงนะคะ แต่ว่าเขาบานแล้วอะ บานก็ <laughs> หลุดเฟรมนะคะ นี่ค่ะ เก็บ โอ้ หลุดอีกแล้ว เก็บดอกแคจะทุลักทุเลแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวถือว่าเก็บประเดิมก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปหา ตรงกลุ่มที่อ่อนๆ ภูเขาร่วง ไปค่ะ ไปต่อหาที่เก็บง่ายกว่านี้ค่ะ <laughs> คิดคำพูดไม่ออก เจอต้นเตี้ยพอเอื้อมถึงค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้เขาจะออกสีชมพูอ่อนนะคะ เพื่อนๆเห็นสีของเขาไหมเอ่ย กินได้เหมือนกันค่ะ ยังตูมๆอยู่เลย อันตูมอันนี้เขาตูมเกินไปนะคะ นี่ถ้าได้ขนาดนี้กำลังอร่อยค่ะ เลือกเอาช่อที่ชอบแล้วกันนะคะ นี่ถ้าได้เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย แกงส้มอร่อย โอ้ ร่วง ร่วงเลย ร่วงลง ลนดินเดี๋ยวเก็บเอานะคะ มีเด็กน้อยปั่นจักรยานผ่าน แอบมองว่าป้าอ้นทำอะไร อึ๊บ โอ้ เด็ดยากค่ะ แต่สวยเก็บหลุดเฟรมไปได้ เก็บหลุดเฟรมไปบ้างก็ต้องขออภัยนะทุกคน เพราะว่า <laughs> ไม่มีคนถือกล้องให้ค่ะ ข้างในนี่สวย โอ้ หล่น โอ้ช่อนี้เหนียวจัง ตรงนี้ยังพอเอื้อมถึงนะคะ เก็บทั้งพวงเลยไหมอะต้องการคนจับกล้องให้นะคะ ตั้งกล้องบนเบาะมอเตอร์ไซค์นะ นี่มอเตอร์ไซค์จักรยาน ขนาดมอเตอร์ไซค์กับจักรยานยังพูดผิดนะ เมื่อก่อนตรงนี้จะเตี้ยนะคะ แต่ว่าเขาตัดออกอะค่ะ เขาตัดอันที่เตี้ยๆออกเพราะว่าขวางทางจราจรขวางทางการเดินทางนะคะ โอ้ก็อย่างที่บอกนะคะ ดอกแคเขาบานไม่เท่ากันค่ะ อย่างอันนี้ก็บานมากแล้ว แต่ดอกแคมาไวไปไวนะคะทุกคน ไม่มีเวลาเก็บนี่ เอ้ย ไม่ใช่ไม่มี ต้องเก็บให้ทันนะคะ เพราะว่าไม่นานเดี๋ยวเขาก็ร่วงแล้วค่ะ อึ๊บ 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 โอ้ยเนาะต้นนี้ก็บานเต็มต้น แต่ก็เอื้อมไม่ถึงเลยค่ะทุกคนเอ้ย บุญมีแต่กำบัง อันที่อยู่เตี้ยก็ยังเล็กเกินไปนะคะ ตูมดอกแคฝรั่งตรงเมืองที่ป้าอ้นอยู่ ที่ป้าอ้นเก็บนี้เขาไม่ได้เกิดเองนะคะ อำเภอเขาปลูกค่ะ <laughs> ดอกตูมเยอะแยะเลย ป้าอ้นจะมีเวลามาเก็บอีกไหมเนี่ยทุกคนมองเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ เก็บใส่ตะกร้า โชคดีที่ต้นนี้โน้มกลิ่งหรือว่า จอดจักรยานได้ นี่ถ้าได้ตูมๆแบบนี้ที่ให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะ ถ้าอันที่ตูมๆแบบนี้มันบานแบบนี้เท่ากันทุกดอกก็จะเก็บนะคะ แต่ว่า ไม่ได้เก็บอ่ะป้าอ้นหลุดเฟรมหรือเปล่า อึ๊บ ดอกบาน ก้านข้างบนอีกก้านหนึ่งเต็ม ก้านเต็มก้านหรือเต็มกิ่งอึ๊บ นี่ ได้อันนี้ก็พอเลยนะคะ แต่เสียดายอ่ะ อยู่ในร่มเพื่อนๆมองไม่เห็น ค่ะ หอมกรุ่นเลยนะคะ โชคดีเอา จักรยานมานะคะ ได้ตั้งกล้องบนตะกร้าจักรยาน โอ้ดอกหล่นเดี๋ยวเก็บเอาค่ะ อันนี้ สวยงามมาก เดี๋ยววางก่อน ดอกหล่นเก็บไปด้วย ดอกแคฝรั่งเขามีหนามนะคะ โอนเจอหนามไม่ทันระวังค่ะ หมดแต่ห่วงทำคลิป เสียดายต้นเตี้ยๆ เขา อะไรนะ เขายังดอกเล็กอะค่ะ ได้ดอกบานทางนี้อีก ได้อีกช่อหนึ่ง สองนะ ปึ๊บ อยู่ที่ว่ากล้องจะจับมาได้ไหม โอ้ วันนี้ทำคลิปไม่ได้เรื่องเลยนะ ทุลักทุเล ลมก็แรงด้วยนะคะ แต่ยังเหลืออีกดอกค่ะ เย้ อีกดอก อีกช่อ นี่ค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้เต็มตะกร้าพอดีนะคะ ไม่เคยได้ดอกสีชมพูสวยๆแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นปีแรกนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา และเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ